สวัสดีครับ แป๊ะชาวไร่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทุกคนมาดูนี่ ไอ้ต้นพันธุ์นี้ต้นทุเรียนนะฮะ ทุเรียนเขาเรียกว่าแดงอินโด เดี๋ยวเราจะพามาดูดอกมัน ดอกมันสีชมพูมาก มาตามมาดู จริงๆ ดอกมันคือแบบว้าวเลยอะ
เน้นนะคะเน้น
จริง คือดอกแบบไม่เคยเห็นอะเนี่ยมาดูดอกมัน
คือแสงก็จะน้อยนิดนึงนะคะ
แสงมันน้อย
เพราะมันเย็นแล้ว
คือต้นเนี้ย น่ะประมาณ6 ปีได้แล้ว ไม่เคยมีดอกเลย จนจะตัดทิ้งนะครับ
ดูใบมาจะต่อดูใบมาตลอด
พันดูใบพันดูใบ พันพิเศษพันดูใบ แต่ปีนี้ น้องเขามีดอก3กิ่ง 1 2 3นอกนั้นคือซีกนั้นคือทั้งต้นอะ
ข้างบนก็มี
ต้นเบลเลอร์เลย ไม่มีดอกสักดอก นะครับ นี่ มาดูดอกกำลังบานนะ แล้วคือแบบ มันสีสวยมาก ดูดิ
โอ้แสงน้อยมากนะคะ
เรามามืดแล้ว
แสงน้อยมาก
เพราะว่าดอกมันบานตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันมันก็จะแบบ เท่าระฆังอ่ะแบบเป็นอยู่อย่างเงี้ย ตอนกลางคืนก็คือ ดอกมันจะเริ่มบานตอนกลางคืน แล้วดูดอกสีชมพูแบบ คือไม่เคยเห็นนะ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะ เนี่ยเพิ่งเคยเห็นกับตา ครั้งแรกเลยพาทุกคนมาดูนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาดอก ทั่วไปมาให้ดูนะ เดี๋ยวเปรียบเทียบสีให้ดู ดอกชะนีแล้วกัน ฟึ่ม ดูความแตกต่างของสีนะ นี่ เด็ดมาเลย ดูดิ สีแบบ
คือดอกชะนีดอกทุเรียนไทยมันจะเป็นสีนวลนวลเนาะไม่เชิงว่าขาวนะมันจะนวลนวล
มันแบบ
สีขาวนวลนวล
เหลือง ขาวแบบ
นวลนวลออกอมเหลืองอ่ะเออนวลนวล
ออกไปทางเหลืองนิดนึงอะไรเงี้ย แต่นี่มันดอก สีชมพู หรือมันเป็นต้นที่มีความรักวะ ดูใบนะ เดี๋ยวเอาใบให้ดู ใบใหญ่มาก ดูใบ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ เท่าฝ่ามืออะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับใบชะนีไหม มานี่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  ตามมาตรงนี้ครับ ดูใบชะนีสิ ดูใบมันสิ โอ้ย ดูดิ3 ใบ 4 ใบถึงจะเท่ากันนะ นี่อ่ะ ชะนีก็เป็นหางแย้แล้ว โอเคครับ เนี่ย เดี๋ยวมันเป็นลูกเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเนื้อมันจริงๆแล้วอ่ะมันจะสีเหลืองหรือสีแดงนะ ต้นนี้เขาชื่อว่าพันธุ์อะไรนะแดงอินโดใช่ป่ะ
อือฮึ
แดงอินโด แล้วมันจะแดงจริงเปล่าเห็นเขาบอกว่าแดงอ่ะ
คือก็ไม่รู้ก็ต้องดูเพราะว่าเกสรตรงกลางมันเป็นสีส้มไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ สีออกส้มๆนะ
เออสีส้มก็รอดูเนาะเพราะกลีบดอกเขามันเป็นสีชมพูอ่ะ
แต่ปีนี้ ให้มันติดก่อนเถอะ
ก็ไม่รู้ว่า แต่ดอกสวยก็คือ
<laughs> ตอนแรกว่าจะตัดแล้ว
เลี้ยงไว้ดูดอกก็โอเคอยู่นะ
เกือบจะตัดทิ้งแล้วด้วยเนี่ยมาขู่มันวันนั้นอ่ะเพื่อนมันออกหมดแล้ว เดินมาขู่เฮ้ย ถ้ามึงไม่ออกดอกนะปีนี้นะ ตัดทิ้งแล้วนะ
จริงๆเขาก็มี
<laughs> อ อกมาตามกิ่ง
ข้างบนเขาก็มีนะ ก็พอมีอ่ะ
ข้างบนก็เริ่มออกมารุ่นหลังแต่มันน้อย
นะ เออ พอมี
มีเนี่ย
ก็
ชัดหน่อย
ลุ้นแหละว่าจะติดหรือเปล่า
นี่ช่อนี้ ปกติคือถ้าเราแต่งกิ่งนะโอ้ยแต่งดอกนะเราเอาออกแล้วอย่างเงี้ย
แต่นี้เราไม่มีไง
แต่เนี่ยเราไม่มีเราต้องเก็บไว้หมด
มีอยู่เท่านี้ไง
เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องเก็บไว้หมดเลย
มีอยู่เท่านี้ไง
โอเคครับผม